สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse แหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ทั่วโลกที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีล่าสุดดีไซน์สุดล้ำ และนวัตกรรมแห่งอนาคตของวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากโตโยต้ากับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 Toyota RAV4 รถ SUV ที่มีทั้งความหรูความแข็งแกร่ง และความล้ำสมัยในคันเดียว เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นก่อนหน้าให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น Toyota RAV4 2026 ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด โดยเน้นความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ส้นสายของตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากรถแนวลุยในตระกูลแลนด์ครูเซอร์แต่ถูกย่อให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ขนาดใหญ่ที่สื่อถึงพลังและความมั่นคงด้านข้างของรถใช้เส้นสายคมชัด และดูทรงพลังส่วนไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่มีดีไซน์เพรียวบางให้ความรู้สึกทันสมัย พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติด้านท้ายออกแบบใหม่ ทั้งหมดพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่อง ที่ทำให้รถดูมีความกว้าง และเสถียรล้ออลลอย ขนาด 19 นิ้วลวดลายใหม่ แบบทูโทน เพิ่มความพรีเมียม และสปอร์ตไปพร้อมกันภายในห้องโดยสารของ Toyota RAV4 2026 ถูกออกแบบให้เน้นความหรูหราแต่เรียบง่ายตามสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ขับในยุคดิจิทัลคอนโซลกลางถูกปรับใหม่ ให้ดูโล่ง และใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ 13 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ให้เสียงรอบทิศทาง พร้อมลำโพง 9 จุดทั่วห้องโดยสารเบาะนั่งคู่ หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะหลังพับได้แบบ 60 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดถึง 1,600 ลิตร เมื่อพับเบาะทั้งหมด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน หนังหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมเสียง และข้อมูลการขับขี่หน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้ว ที่แสดงข้อมูลอย่างชัดเจน ทั้งความเร็วระดับพลังงานระบบขับเคลื่อนและโหมดการขับขี่รวม ถึงระบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่เพิ่มความรู้สึกหรูหราในยามค่ำคืน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนซ้ายขวา พร้อมฟังก์ชันกรองอากาศ PM 2.5 ช่วยให้ห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นอยู่เสมอในด้านขุมพลัง Toyota RAV4 2026 ยังคงความยืดหยุ่น ด้วยทางเลือกที่หลากหลายรุ่น มาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic 4 RCE ที่ให้กำลังสูงสุด 205 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลมากขึ้นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Dynamic Torque Vectoring AWD สามารถปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นฝนตกหรือทางลูกรังระบบนี้ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงและการยึดเกาะถนนดีเยี่ยมในรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 222 แรงม้า พร้อมเกียร์ ECVT ที่ให้ความนุ่มนวลและตอบสนองต่อคันเร่งได้ทันใจอัตรา In เปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลาง นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid หรือที่รู้จักกันในชื่อ RAV4 Prime ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง 300 แรงม้า และสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ระยะทางสูงสุด ประมาณ 85 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขับในเมืองโดยไม่ใช้น้ำมันระบบกันสะเทือนของ Toyota RAV4 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้โช้คกับแบบปรับแรงดันอัตโนมัติ และระบบกันสะเทือนหลังแบบอิสระ Multi-Link ทำให้ขับนุ่มขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูงเสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างมาก ด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงบริเวณพื้น และประตูรถการเข้าโค้งรู้สึกมั่นคง และไม่โคลงระบบเบรกได้รับการปรับให้ตอบสนองไวขึ้น และให้ความมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อเบรก ในระยะกระชั้นในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota RAV4 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่พัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ระบบนี้ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ตามระยะห่างระบบเตือน และช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจรอัจฉริยะระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบตรวจจับการจราจรด้านหลังขณะถอย นอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดระดับสูง พร้อมโหมดมองทะลุพื้น Transparent View สำหรับการขับในพื้นที่แคบหรือขรุขระระบบ ช่วยจอดอัตโนมัติ สามารถคำนวณและควบคุมพวงมาลัยเบรก และคันเร่งให้ผู้ขับได้อย่างแม่นยำเหมาะกับการจอดในพื้นที่แคบในเมืองใหญ่อีก ทั้งยังมีระบบตรวจจับผู้โดยสารที่ลืมไว้ในรถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากความร้อนสะสมภายในห้องโดยสารด้านการเชื่อมต่อRAV4ใหม่ มาพร้อมระบบ Toyota Connected Services รุ่นใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถ เช่นระดับน้ำมันระบบล็อกประตูและตำแหน่งที่จอดได้แบบเรียลไทม์สามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเปิดไฟได้จากระยะไกลผ่านมือถือระบบนำทาง GPS แบบเรียลไทม์สามารถอัปเดตสภาพการจราจร และแนะนำเส้นทางที่เร็วที่สุด ด้านการใช้งานจริง Toyota RAV4 2026 ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ ที่ชอบการเดินทางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางถึง 580 ลิตร และสามารถขยายได้มากกว่า 1,600 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบ PSE Sensor เปิดปิดได้โดยไม่ต้องใช้มือเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ถือของหรือช้อปปิ้งบ่อยๆ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อน Multi Terrain Select ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนเช่นโหมดหิมะโคลนทราย หรือหิน เพื่อให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นคง และปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ในเส้นทางแบบใดดีไซน์ของ Toyota RAV4 2026 ยังมาพร้อมตัวเลือก สีภายนอกใหม่อย่าง Lunar Silver Metallic Forest Green Pearl และ Earth Brown Matte ที่ให้ภาพลักษณ์ทั้งเรียบหรูและสปอร์ต ในเวลาเดียวกันส่วนภายในมีให้เลือกทั้งโทนดำน้ำตาลและเทา เข้มพร้อมตะเข็บด้ายสีตัดเพิ่มความพรีเมียมในทุกรายละเอียด ในด้านการขับขี่จริง Toyota RAV4 2026 ให้ความรู้สึกที่มั่นคง และเงียบมากกว่ารุ่นก่อนการเร่งความเร็วในรุ่นไฮบริดนุ่มนวลแต่ทรงพลังเสียงเครื่องยนต์เบา และการสั่นสะเทือนลดลงอย่างเห็นได้ชัดขณะเดียวกันพวงมาลัยให้ความแม่นยำสูงในทุกความเร็วระบบเบรกมั่นใจ และคาดเดาได้ดีการตอบสนองของคันเร่งถูกปรับให้เหมาะกับผู้ขับทุกสไตล์ ตั้งแต่การขับแบบประหยัด ไปจนถึงการขับแบบสปอร์ตเต็มกำลัง Toyota RAV4 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV สำหรับครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีความปลอดภัย และดีไซน์ ในยุคใหม่ โตโยต้ามุ่งเน้นให้รถคันนี้สามารถตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับตั้งแต่การใช้งานในเมืองไปจนถึงการเดินทางผจญภัยในวันหยุดทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวที่คุ้มค่าและครบเครื่องที่สุดในคลาสเดียวกัน และนี่คือภาพรวมของ Toyota RAV4 2026 รถ SUV ที่พร้อม ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และความปลอดภัย หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันหรือทริปเดินทางสุดพิเศษ RAV4 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse ของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณครับ